โอเคมาวันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มจากอะไรงียงกันก่อนแล้วกันวันนี้น่าจะทดสอบลองเชิงไปก่อนให้มันหมดไปเพราะเดี๋ยวผมน่าจะไปฝ่าข้าบนเอาไรโคนเออเพราะว่าอาทิตย์นี้ผมแรกของเฮอร์ตาได้พอดีมาอันใหม่มันเป็นของปัญญาไม่ใช่ของประสานเดี๋ยวได้แลโคนห้าดาวอ่ะ มาแล้วไปอยู่อะไรไกลจังละเออรู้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 อ่ะรู้เออคราวนี้มันให้โดดใส่มอนเล็ก,กว่าแปดเอา้าตายเลย What the hell i น that? อ๋อยังยังไม่หมดยังไม่หมดมีชุดหนึ่งเป็นสอนก่อนค่อยเจอของจริงอัตโต้เกี่ยวบทพูดแม่งไอ้เย่าพอพอร่างคิดนข้างในเป็นเด็กผู้หญิงก่อน スタัバイホタルはาห้าารปให้กา่าเกอร์ปากไปให้ก่อนมันจะได้แตกพอดีปะน่าจะได้แตกพอดีปะอันนี้ไงแตกพอดี か。敵デ、まあ、ータシューシューコークマンキドウ。ユカイナハンドリームカンデ มาฮายคนดูอีกคนหนึ่งใครรู้ว่าเจ๊แกต้องใส่เซตไรตอนนี้แน,นะนำได้เพราะว่าผมใส่ความเร็วอยู่เพราะว่าผมใส่ดาเมจคู่กับไอ้เจ้า

ต่อโอเคการเกอโอ้ยการเกิเเกมากับตีไฟเลยว่ามา

おべては、ほしば誰かな。すべては星し星し星星よ、開拓したしにしなる祝福を。<っ>まだしかってないの。人間は星空を掌握する欲望を隠さし私もよし

โอเคมาโอเคเอานี้ไปมึงอีอน 罰を下す支援開始いたしますユーフが定めし処罰。中央の直ここに署となるおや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 お

<noise> まだ否定するの。<laughs> おや、敵データ終止捕獲マーク起動。愉快<今>な反撃の時間です。行 <noise> きます。<noise> 罪に向き合って、ユウフが定めし処罰。重要 <noise> ここに処となる。<noise> ป้าเตรียมตัวเจอสิบสต็อกได้ยิงวะตายมาเอ้าเจสเยวยีเบาไปหน่อยวะ่ะ 解散。うまい、あ。在郷の気配。罰を下す。負けつけ。戦闘はなった。敵ターゲットを確認、ユーフが定めしょ。ここに署となる。おや。

おや,おやすみか、okay.